Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้น channel เช่นเคยในวันนี้เราอยู่กับเวเลสสายป่านะครับไม่เล่นกันเวเลสกันมานานแล้วก็จัดให้ไปหนึ่งดอกนะครับ ที่ยังเล่นในอ่าซีซั่นนี้ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งใน support เออ offlane ไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันแล้วนะครับเฮ้ยโอ้โหเห็นได้น้อยอ่ะ
Feel truly complete.
ช่วงนี้ผมไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับก็จะมีป่ามาบ้างมี support support เยอะสุดแล้วนะครับประมาณนั้น แต่ช่วงนี้ support ตัวอื่นมันก็ฮอตฮิตนะครับมาหลอกป่าทีโอเวเลสยืนไม่ได้เลยนะครับหรือว่าเป็นรูอี้นะครับอืมก็เลย
I
หดหายไปใน patch patch นี้นะครับ
that are full of blood.
เคยกลางอย่างรวดเร็ว มาเข้าแดงแล้วนะ โอ้ยังต้องเกี่ยวแล้วจังหวะนี้เกี่ยวไปสองครับ เอาหนีเอา buff แดงก่อนตี slow ตี slow สวยเกี่ยวเกี่ยวหมดเลยครับจังหวะนี้เราตัวหลังดีกว่า เกี่ยวมา แทง จึกจึก มีแทงตัวนี้ครับแล้วดูได้สองแทงดูได้สอง กุด เออ โอ้โหจังหวะฟุก โดดข้ามมาหาการ
Feel free to try again.
โอ้โหแต่นี้ดูดจังหวะแบบ ดูดเลือดนะเออบัตรที่คิดอะดูดหนึ่งดูดสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเออมันค่อนข้างที่จะสวนได้แต่ถ้าทำไม่ได้ก็แห้งนะครับ เมื่อกี้มันอาจจะฟุกมันอาจจะฟุก เก็บสแต็ก
Life is a
ใช้ skill ไปเลยครับรีเปิด เผื่อด้วงมันมาโดด อ่าจังหวะลาส แล้วตอนนี้ผม
What a shame.
โอเคกลางเคลียร์เรียบร้อยฟาร์มต่อครับ อุ้ย อุ้ยยังหนี ยังหนีกูเข้าตัวไหน ด้วงเลยละกันด้วงเลยละกันโหแต่ว่าฝั่งเขา last shot Dark Slayer ไปได้นะครับ ฟาร์มกันต่อ เดี๋ยวฟาร์มจะปูเนี่ยลงล่างเหมือนเดิมนะครับ
Away from me. You feel truly complete.
แล้วก็ดูแบบว่าดูทรงแบบเพื่อนบวกกันฝั่งตรงข้ามเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ออกไปแล้วแก๊งเลยนะครับ ไม่เจ็บผมก็จะมารอดัก อุ้ย นึกว่าจะมารับ wave กลางต่อวีล่า โอ้แล้วจังหวะนี้เพื่อนใส่ให้สุดครับ โดดใส่วีล่าไปก่อนแล้ว เก็บแตกเพื่อวนบาริคริสใช้ skill หนึ่ง ไอ้ฉบวกแทงพลาด มันจะแรงมากนะครับ ในตำแหน่งป่านะครับออก อ่าดาบฟาร์มสีแดง แล้วก็ใน rune นะครับ rune ก็จะใส่เป็น rune เจาะร้อยเลยนะครับ อืมขึ้นโซลิเวอร์ไปเลย ขั้นสามแล้วก็ Diminisher เออช่วงนี้ Diminisher เก่งมากนะครับ ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ออกได้ carry ก็ออกได้นะครับ
Full of blood.
ใครจะเตะที่ตัวดีเลย Diminisher ออกได้เลยนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วตอนนี้ วิ อุ้ยวีล่าฟิก เกี่ยววีล่าให้ครับ บาริคีไปสองแทงต่อ เก็บครับ ชิบหายแล้วว่ะ
Feel free to try again.
โอ้โหโดนแรงไปครับสามตัว
ป้อมเลนมังกรของเรา
เหมือนเดิมครับตอนนี้ฟาร์มจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะครับ บนลงล่างแล้วก็แทงมุลาดฟิกเกอร์ เฮ้เจ้านี้ตามยากนะครับ เออผมกัดเป็นเวเลสตัวเดียวได้ผมกาดจังหวะโซ่ ดักร่างเงายากเออผมทำยากมากสำหรับเวเลสตัวอื่นทำได้หมดนะเวเลสทำยากมากนะครับ หวาย หวายโอเคเอามังกรก็ได้นะครับตอนนี้ยังไม่แปดทีอ่าสำคัญสำคัญแนะนำเมจเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เคลียร์ wave แล้วก็ไป mage เรา เรามาข้างบนกันดีกว่า โบเคนสเปียร์ครับจังหวะนี้โบเคนแน่นอนตัวบางนี่ครับ ไดอุ้ย โตโร่ตัวใจ เก็บ stack กับโตโร่ก่อนก็ได้ วีล่าคุง นายใช้ flicker ไปแล้ว ผมคิดว่าเราต้องได้บนแล้วว่ะเพื่อน สิบวิสิบวิ ulti เราไม่นานนะ ครับไม่นาน
Weapons don't often use them.
เดี๋ยวจะกระโดดได้ไหมภายในห้า เก็บ stack ไปก่อนพลางๆมันรอบินว่ะ กระโดดไปแล้วสำหรับด้วง มาตลอดเลยว่ะ offlane เติมไม่ยั้งเลยนะ โอเคถ้าทำบนไม่ได้บนมันเยอะนะครับ ขึ้นไม่ได้ก็ทำอย่างอื่นก่อน ผมคิดว่านะน่าจะดีสุด กลับมาฟาร์มอะไรเงี้ยเออเอา
Fighting makes
stack ป่าก่อนนะครับเพราะเราขึ้นโซลิเวอร์มาแล้ว stack เราสิบหก ตอนนี้มันจะฟาร์มช้าๆหน่อยแต่ว่ามันจะได้เรื่องความแรง skill เข้ามานะครับก็ตีๆไปในช่วงกลางเกม late game ก็ฟาร์มเร็วแล้วช่วงแรกมันจะช้าหน่อยนิดนึง
Come hither.
ที่แบบ ไม่ได้เอา rune awake มา Spirit Dragon Claw อะไรเงี้ย awake Spirit Dragon Claw ตีไวยี่สิบหกนะครับ ช่วงกลางเกม late game มันจะแรงเองแรงด้วย skill วนอย่างเงี้ยแป๊บเออปั๊บปั๊บฟาร์มแป๊บเดียวนะครับ
Is a battle.
คาเฟนี่ตรงนั้นไม่ดีว่ะ พูดจริงเด้อ วิโอ้โหมีตัวมาซ้อน
Oh.
ฝักไซด์ฝักไซด์ ยิบมันจะเข้าอ่ะซ้ายอ่ะ โดดโอ้โหเหินไปหา หมด stack ดิบิเชอร์แล้วสวนลงไปเลยครับจังหวะนี้ แทงให้หนึ่งโดดสวนให้สอง แทงต่อ เก็บ stack เก็บ stack แล้วดูดเลือดอย่าโดนใส่บก โอ้คลิกแนกมันเร็วมากเลยอะ
Fighting makes me feel
ฮะแท้ จะมาเอามาฟ้า มันดวงมาเล่นดุจังวะ โอเคสามสี่ตัวดุแน่นอนนะครับ รู้สึกเริ่มเริ่มที่จะเกมตาม กลับมา นั่นแหละกลับมาแบบนั้น ขอ ผมขอไปควงควงในไฟ ดาร์คเพื่อนโอ้ไม่มีใครมากับผมเลยอะ <laughs> มา โดดเข้าจังหวะนี้กูจะ โอ้โหโยนหรือไม่ไม่ต้องถามว่าคำตอบว่าโยนหรือไม่ไม่ต้องเลย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
มาแล้วครับสำหรับดาบแดง รอมาเนิ่นนานไม่ต้องออกออมนิอาร์มนะครับเพื่อนๆ หรือว่าใครอยากจะออกก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนชอบแล้วกันได้ความเร็วแต่ว่ามันแรงด้วย skill อ่ะมันไม่ค่อยตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวได้ครับ โอเคปิด มูลัด แล้วโลจัดครับด้านหลังสองมาเลยฟิกไปแล้ว แต่ว่าตัวเราไม่มีตัวตามมีแค่แบบ มีอาโดอินคำหน้าให้ไม่มีตัวแบบตัวซิกแซกกันเร็วเลยนะครับตามไม่ทันแบบพวกนาคอสพวก อ้อยอะไรเงี้ย อืมถ้ามีก็น่าจะตายส่งไปเลย โลสองตัวเลยข้างหลัง
I kill for a living.
ตอนนี้ดิมินิเชอร์ดาบแดง บาบาบลาบา วิปิด โอ้โหมันมง มันมง ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงอ่ะ
Those with brains don't
กูก็มาปิดด้านบนทำไมไม่มีคนปิดล่างเลย ไปตามเองเลย
Oh.
แล้วก็ตอนนี้สิบห้านาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาอันตื่นเต้น ไม่มี ไม่มีเพื่อนเช็คข้อมูลให้เลยอ่ะผมเอาตัวเข้าไปเสียดสีไม่ได้ตัวผมมันบางจัดเลย คือมันแรงเลยเซตนี้มันแรงนะมันบางจัดเลยเนี่ยครับ ดวงโดด หุ่นและทับดวงตายแล้วตรงนี้กดยิมเชอร์กันไวเลตด้านหลังไปก่อนแล้วดูดเลือดคืน ดาเกิดแล้วเพื่อนมาเล่นกันเถอะตรงนี้
Don't waste my time.
เกมนี้
End this.
เพื่อนๆสังเกตไม่มีใครออกตัดเลือดนะครับไม่มีใครออกตัดเลือดผมต้องออกเองชิ้นสุดท้ายจริงๆผมจะออกมาเป็นก่อเกิดนะครับ แม่งดู ต้องมาออกต้องมาเสียอ่าถามว่ามันออกได้ออกได้ออกได้ออกแทนกันได้ แต่บอกก่อนดีว่าเอ้ย ช่วยออกให้หน่อย ผมจะได้แบบว่า ไม่ต้องขึ้น จี เมเชอร์ในช่วงต้นเกมไปขึ้นแบบตัดเลือดไปเลย เอออ่าเอออ่าเออโอเคขอบคุณครับ ผมไม่สนใจแล้วซื้อมูลามาสามมาแทนแล้วกันนะครับตัดลงตัดเลือด ตีไม่ได้ก็แพ้ไปเกมเนี้ย <laughs> ตีไม่ได้ก็แพ้ไปเลยผมไม่ออกนะตัดเลือด เสียตั้งแต่ผมนะครับตีไอ้นี่ไม่เข้าเลยไอ้ตัวค้ำมันจะมีตัวค้ำข้างหน้าอยู่ครับโคตรนาน เคลียร์เพื่อนเคลียร์เพื่อนกูโดด ตันให้สอง ตีทีเดียว ว้า แม่ ไม่ออกบุรามานี่ มีแห้งอ่ะเมื่อกี้ มันแรงนะครับสองเจาะ ไม่โอ้ไม่ออกแม่งนะ ตัดลงตัดเลือด สู้กันเองเด้อ นะครับ แต่ว่าต้องระวังว่าว่า ป้อมประมาณนี้มันมีตัวซิกแซกไปตีอะไรเงี้ยเออแพ้เลยนะครับ แต่เกมนี้เอาจริงถ้าเล่นเล่นสบายๆต้องให้อโดอินหาข้อมูลแทงให้เล็กน้อยเออเสีย skill ก่อนกูลาด โดดย่ำย่ำปลาจอมย่ำปลาจอม แล้วก็ คนไทยไฟเดียว ปล่อยเลนกลางเนี่ยครับ เลนอื่นไม่ต้องละ รองเท้านี่กูใส่แบบเต็มคาราบาวแล้วก็ นี่ครับ ขึ้นเคียวต่อกูเต็มคาราบาว ต้องขึ้นได้ได้ครับ ไม่งั้นเราแย่แน่ โอกาสเป็นของเราละเกี่ยว ตายโอ้โหมันน่าจะหลบ damage ได้เรียบร้อยครับด้วงจังหวะนี้ เรียบร้อยทับโคตรแรงดิบิเชอร์ไม่กดไม่ทันแล้วก็ตึ๊บโอ้โหตังค์ซื้อเคียวไม่พออีกเคียวแตกก่อนครับหนึ่งสอง เคียวมาแล้ว ไวเลสล่วงโอ้โหโดดทับอย่างเงี้ยอย่างรุนแรงอย่างรุนแรง บัวสับ เอาไปก่อนแล้วกัน เออ เออก็ตามนั้นเลยครับเกมนี้เอาจริงมันลำบากเพราะว่าช่วงประมาณกลางเกมอะโตโร่มาเล่นได้เพราะว่าไม่มีใครตัดเลือดเลยนะครับผมเออแล้วแบบผมมาเพิ่งออกตอนประมาณ late game แล้ว late game มันจะมีหนึ่งช่องที่ผมต้องเอาไว้ซื้อเกาะเกิด
Failure doesn't
นั่นแหละเออจะไปซื้อมูราก็ได้เพื่อให้ stack ผมมันแรงขึ้นกระโดดแรงขึ้นแล้วมันเออของมันไม่พอนะครับก็เลยตัดสินใจขายแม่งทิ้งไปเลย เป็นยังไงเป็นกันเดี๋ยวค่อยไปวัดกันใน fight นะครับไม่มีคนต่อออกแต่เรื่องก็ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> จะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม